ศึกเจ้านักกินซีซั่น2
ฝั่งด้านนี้นะฮะกำลังให้กำลังใจแม่นัทแล้วก็กำลังบอกเทคนิคต่างๆอยู่
ครับ
เหมือนแม่นัทเนี่ย สติเริ่มหลุดแล้วแล้วก็กำลังเริ่มคิดถึงเรื่องอิ่มคิดถึงเรื่องอะไรอย่างนี้
ครับ
ตอนนี้นัดเริ่ม speed ตกลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีว่าของหวานจะทำให้อิ่มเร็ว ถึงแม้เฉาก๊วยที่ใช้แข่งขันนั้นจะเป็นเฉาก๊วยหวานน้อยก็ตามที ส่วนหลุยถึง speed จะตก แต่ก็ยังกินต่อได้เรื่อยๆครับ
นี่ ดีมากครับคุณเอกครับเราสามารถเชียร์ได้กันหมดนะฮะแต่ตอนนี้ปัญหาคือห่างกันถึง4ถ้วยด้วยกันครับพี่กาย
ครับ ใช่ครับพี่หลุยนะกินไปแล้ว18ถ้วยส่วนแม่นัทนะ14ครับ จริงๆ4ถ้วยนี้ก็ไม่ได้เยอะนะ
ครับพี่นี่นะฮะ speed เริ่มตกนะฮะตอนนี้โอ้โหแต่พี่หลุยก็ยังแบบตกแต่ก็ยังไปต่อได้อะ
ดูเหมือนว่านัทจะคุยกับแฝดปั้นโป้งว่าเริ่มกินไม่ไหวแล้วครับ ซึ่งนักกินคนอื่นๆก็ดูเป็นห่วงเธอไม่น้อยเช่นกัน
รู้สึกเป็นห่วงแม่นัทครับ
คือแต่ก็ไม่อยากให้แม่นัทเนี่ยประมาทนะฮะว่าถ้าไม่ไหวเนี่ยคือก็ต้อง save ร่างกายตัวเองก่อน
ใช่
ไม่ไหวก็พอได้นะครับแม่
โอ้ยอย่าลืมนะว่า15ถ้วยนี่ไม่ใช่เรื่องน้อยๆเลยนะ
ใช่ครับ
นี่จะ3กิโลแล้วนะครับ15ถ้วย
ตอนนี้อาการของแม่นัทมีอะไรจะบอกพี่กายไหมครับ
ยังไงฮะแม่นัทถ้าไม่ไหวจริงๆพักก่อนได้หรือยังไงได้หมดครับแม่นัท
พักได้นะครับ
เรามีอาการเราไม่ไหวแล้วเราก็เลยแบบขอแพทย์
นัดส่งสัญญาณขอยุติการแข่งขันเพราะว่ากินต่อไปไม่ไหวแล้ว อย่างที่บอกครับว่าการแข่งขันแบบนี้มันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝน ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ท่านผู้ชมห้ามลอกเลียนแบบ หรือทำโดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะครับ
ก็รู้สึกตกใจอยู่นะคะ เพราะก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ทางรายการเราจัดการได้ดีมาก มีทั้งแบบ safety มีทั้งพยาบาลคนดูแลที่ดีมากๆนะครับ
พอเห็นแม่นัทกลับมาก็ดีใจว่าไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
และสำหรับในวันนี้นะครับผมเราต้องยุติการแข่งขันลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของแม่นัทละกันสุดท้ายกติกามันก็ต้องเป็นกติกานะฮะคนที่กินได้น้อยที่สุดก็ต้องออกจากรายการเราไปและคนคนนั้นในวันนี้ก็คือแม่นัทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆครับแม่นัทที่
ขอบคุณคร
มาร่วมสันุกกับพวกเรานะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่นัทต่อไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ซีซั่นที่3นะครับตอนนี้เชิญลาเพื่อนๆและออกจากรายการเราได้เลยครับ
บ
เสียดายนิดนึงว่าเราไม่ได้เข้าไปในรอบลึกกว่านี้คือมาแล้วแม่นัททำได้ขนาดนี้แม่นัทดีใจแล้ว
และในวันนี้นะฮะคุณหลุยครับต้องยินดีด้วยนะฮะที่ผ่านภารกิจกินหนีตายได้นะฮะยินดีด้วยจริงๆครับ
ยอดครับ
แต่นักกินทุกคนครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะการกินหนีตายมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
อะไรที่เราไม่คิดเราไม่ฝันก็เกิดขึ้นได้ในรอบกินหนีตายเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอกับโจทย์อาหารอะไรเราจะถนัดกับมันไหม หรือเราจะไม่เคยกินมันเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นในสัปดาห์หน้านะฮะผมขออย่างเดียวขอให้ทุกคนกินให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้วันนี้นะฮะเวลาได้หมดลงแล้วครับเจอกันใหม่กับรายการศึกเจ้านักกิน season2 ทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางช่อง 7 HD วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และในท้ายที่สุดเมืองโหยก็ได้ไก่ป่าไปครอบครองอย่างสมใจ จบบริบูรณ์ สวัสดี และนี่คือสถิติในภารกิจกินหนีตายซึ่งนัดขอยอมแพ้ทำให้หลุยเป็นฝ่ายชนะไป
ผมเป็นนักกินหน้าใหม่ก็สามารถชนะดีมทีมอย่างพี่เจมส์พี่เอ็กซ์ได้อย่างเงี้ยนักกินทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ ถ้าหวังที่จะชนะก็ควรที่จะมีการพัฒนาและการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
ร้อนมากเลยครับ